เขมรงานเข้าทบเตรียมงัดหลักฐานเด็ด ถีบเขาพระวิหารหลุดมรดกโลก แฉเขมรทำผิดกฎร้ายแรง ตั้งฐานทหาร ซุกระเบิดในโบราณสถาน วันนี้นะครับมีข่าวมาอัปเดตเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชานะฮะ มีประเด็นร้อนเกี่ยวกับที่กัมพูชานะครับ เตรียมยื่นหลักฐานไปฟ้องยูเนสโกว่าทหารไทยยิงถล่มปราสาทพระวิหารจนพังยับเยิน ช่างหน้าด้านดีจริง ๆ นะครับ <laughs> เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันครับ เขมรงานเข้าทบเตรียมงัดหลักฐานเด็ด ถีบเขาพระวิหารหลุดมรดกโลก แฉเขมรทำผิดกฎร้ายแรง ตั้งฐานทหารซุกระเบิดในโบราณสถาน คือเรียกได้เลยนะครับว่าขี้ขลาดมากๆ กล้าทำแต่ไม่กล้ารับ แย่มากๆเลยนะครับ คือกัมพูชาเนี่ยมันเล่นบทนางเอกเจ้าน้ำตา วิ่งโร่ร้องไห้ฟูมฟายไปฟ้องยูเนสโกว่าทหารไทยเนี่ยใจร้ายมาก ยิงถล่มปราสาทพระวิหารจนพังยับเยิน โห ช่างกล้าพูดไม่อายปาก คือว่าความจริงที่คนไทยรู้กันทั้งประเทศ คือพวกมันนั่นแหละที่เนรคุณต่อมรดกโลก แล้วก็มันนี่แหละแอบเอาทหาร เอาปืนใหญ่ เอาเครนยกสูงไปซุกไว้ในเขตโบราณสถาน หวังใช้ปราสาทเป็นโล่มนุษย์บังหน้า แล้วยิงถล่มไทย คือมันคิดว่าไทยเราจะไม่กล้าโจมตีใส่ แต่พอเอาจริง ๆ พอโดนไทยสวนกลับจนแตกกระเจิง ก็มาดราม่าร้องห่มร้องไห้ฟ้องพ่อฟ้องแม่ นี่มันนิสัยเด็กขี้แพ้ชัดๆเลยนะครับ งานนี้นะครับทบเอาจริง อย่าคิดว่าจะรอด กองทัพไทยไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับพลตรีวินไทย ประกาศกร้าวกลางรายการครับว่า เรามีหลักฐานเด็ดอยู่ในมือครบทุกเม็ด ทั้งภาพถ่ายคลิปวิดีโอ ที่มัดตัวแน่นหนาว่ากัมพูชานี่แหละ ที่ละเมิดกฎเหล็กของมรดกโลกอย่างร้ายแรงครับ โดยการดัดแปลงโบราณสถานเป็นฐานทัพฐาน ซึ่งมันผิดกติกาโลกชัดเจน มันไม่มีใครที่ไหนเขาทำกันนะครับ มีที่นี่แหละกัมพูชา หน้าไม่อายจริง ๆ งานนี้ไทยเตรียมยื่นเรื่องสวนกลับให้ยูเนสโกถอดถอนปราสาทพระวิหารออกจากเป็นมรดกโลก หรืออย่างน้อยก็ต้องริบสิทธิ์การดูแลคืนจากกัมพูชา เอาให้มันเข็ดหลาบ จะได้รู้ว่าเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับกองทัพไทย <laughs>
งานนี้เขมรหน้าซีดเป็นไก่ต้ม กรรมตามสนอง เตรียมตัวรับผลกรรมได้เลยครับ เพราะการกระทำอันขี้ขลาดตาขาวของกัมพูชาที่ขี้ขลาดเหลี่ยมจัด ชอบใช้โบราณสถานและพลเรือนตัวเองเป็นเกราะกำบังกำลังจะย้อนกลับมาทำลายตัวเอง ยิ่งดิ้นรนฟ้องโลกเท่าไหร่ ยิ่งเป็นการประจานความเลวของตัวเองให้ชาวโลกรับรู้มากขึ้นเท่านั้น แทนที่จะสำนึกผิดและถอนทหารออกไป กลับมาเล่นสงครามข่าวสาร ใส่ร้ายป้ายสี บอกเลยว่างานนี้เกมพลิกแน่นอนครับ เตรียมตัวเก็บโกยเฟดหน้าแตกกลับพนมเปญไปได้เลยนะเหม็น งานนี้แอดมินสรุปประเด็นเป็นข้อสั้นๆ ดังนี้ครับ ข้อที่ 1 เขมรฟ้องยูเนสโก กัมพูชาร้องเรียนต่อยูเนสโกและคณะกรรมการมรดกโลก อ้างว่าทหารไทยยิงถล่มปราสาทพระวิหาร และพื้นที่โดยรอบจนเสียหายหนัก ทั้งโครงสร้างปราสาทและชุมชน ข้อที่ 2 ใช้มรดกโลกเป็นฐานทัพ ความจริงคือฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้ละเมิดกฎก่อน โดยนำอาวุธหนัก สร้างเครนยกสูง และตั้งฐานทหารเข้าไปซุกซ่อนอยู่ในเขตโบราณสถาน เพื่อใช้ความได้เปรียบทางยุทธวิธีโจมตีไทย ข้อที่ 3 ไทยสวนกลับด้วยหลักฐาน กองทัพบกไทยยืนยันว่ามีหลักฐานครบถ้วน ที่แสดงให้เห็นว่ากัมพูชาใช้โบราณสถานเป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร ซึ่งถือเป็นการทำผิดกฎกติกาสากลอย่างร้ายแรง ข้อที่ 4 จ่อถีบหลุดมรดกโลก ไทยเตรียมใช้หลักฐานเหล่านี้ยื่นเรื่องต่อองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อชี้ให้เห็นว่ากัมพูชาไม่มีความเหมาะสม ที่จะดูแลมรดกโลก และอาจถึงขั้นเรียกร้องให้ถอดถอนสถานะมรดกโลก หรือริบสิทธิ์การดูแลคืน ข้อที่ 5 สงครามข่าวสาร สถานการณ์ปัจจุบันไม่ใช่แค่การสู้รบด้วยอาวุธ แต่เป็นสงครามข่าวสาร ที่กัมพูชาพยายามใช้เวทีโลกกดดันไทย แต่ไทยก็พร้อมตอบโต้ด้วยความจริงและหลักฐานที่เหนือกว่า
และล่าสุดนะครับ เข้าทางประเทศไทยเต็มๆยูเนสโกเตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายเขาพระวิหาร งานนี้เขมรส่อหน้าแหก เพราะว่าไทยเรามีหลักฐานเด็ด ปมเขมรตั้งฐานซุกบึ้มในปราสาท ใช้ปราสาทเป็นฐานทัพ เขมรจ่อหน้าแหก ถือเป็นข่าวดีที่อาจพลิกสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยเขมรให้เข้าทางฝ่ายไทย เมื่อมีการเปิดเผยว่าองค์การยูเนสโกเตรียมส่งทีมผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหาร เพื่อประเมินความเสียหายอย่างเป็นทางการ ซึ่งอาจนำไปสู่การเปิดโปงพฤติกรรมของเขมรที่ใช้พื้นที่มรดกโลกเป็นฐานทหาร และซุกซ่อนอาวุธร้ายแรง ซึ่งหากตรวจสอบพบว่าเป็นความจริง อาจส่งผลให้เขมรถูกถอดถอนจากการเป็นผู้ดูแลมรดกโลกได้ โฆษกกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะของเขมร นายซุมหมาบ ได้ออกแถลงการยืนยันว่ายูเนสโกจะส่งทีมผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบโครงสร้างของปราสาทเขาพระวิหารในเร็วๆนี้ เพื่อประเมินผลกระทบจากการปะทะกันระหว่างทหารไทยและเขมรที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว โดยเขมรพยายามอ้างว่าความเสียหายเกิดจากการโจมตีของฝ่ายไทย แต่ทางฝั่งไทย โดยเฉพาะนักวิชาการอย่างรองศาสตราจารย์ดรดุลยภาคปรีชารัตน์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มองว่านี่เป็นโอกาสทองของไทย ที่จะได้ชี้แจงความจริงต่อคณะตรวจสอบของยูเนสโกและประชาคมโลก ประเด็นสำคัญที่ไทยต้องนำเสนอคือต้นเหตุของปัญหาที่แท้จริง ซึ่งเกิดจากการที่เขมรละเมิดกติกาสากล โดยการนำฐานทหาร อาวุธหนัก และวัตถุระเบิดเข้าไปตั้งอยู่ภายในและรอบตัวปราสาท ซึ่งเป็นเขตมรดกโลก รวมถึงการสร้างเครนยกสูง เพื่อใช้ในภารกิจทางทหารกดดันฝ่ายไทยทำให้กองทัพไทยจำเป็นต้องตอบโต้ เพื่อทำลายเป้าหมายทางทหารเหล่านั้นเพื่อปกป้องอธิปไตย พฤติกรรมของเขมรเช่นนี้ถือเป็นความผิดร้ายแรง ในฐานะผู้ดูแลมรดกโลก ที่อาจนำไปสู่การถูกเพิกถอนสถานะมรดกโลกได้ หากไทยสามารถรวบรวมพยานหลักฐาน ทั้งภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่ทหารเขมรถ่ายไว้เองมายืนยันได้อย่างชัดเจน ทางด้านพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก ยืนยันว่าไทยมีหลักฐานเก็บไว้ทุกเม็ด พร้อมที่จะเปิดโปงความจริงในเวทีโลก ว่าเขมรคือผู้ที่ใช้โบราณสถานเป็นโล่มนุษย์ และเครื่องมือในการทำสงคราม ซึ่งขัดต่อหลักการอนุรักษ์อย่างสิ้นเชิง แม้เขมรจะพยายามทำสงครามข่าวสารบิดเบือนข้อมูล แต่ไทยก็พร้อมสู้ด้วยข้อเท็จจริง เพื่อรักษาเกียรติภูมิและอธิปไตยของชาติ พร้อมจับตาดูท่าทีของยูเนสโกว่าจะตัดสินใจอย่างไรกับหลักฐานความผิดที่ชัดเจนขนาดนี้
เขมรจ่อหน้าแหก คิดจะเล่นเกมฟ้องโลก แต่สุดท้ายตัวเองนั่นแหละที่จะโดน เขมรวิ่งโร่ไปฟ้องยูเนสโกว่าไทยทำลายปราสาทพระวิหาร หวังจะดิสเครดิตไทยในเวทีโลก แต่หารู้ไม่ว่านี่คือกับดักที่ตัวเองขุดไว้ เพราะยูเนสโกเตรียมส่งทีมผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่ตรวจสอบความจริงเร็วๆนี้ งานนี้ความลับแตกแน่ เรื่องที่แอบเอาฐานทหาร เอาเครนยักษ์ เอาอาวุธสงครามไปซุกไว้ในตัวปราสาท จะถูกประจานให้โลกรู้อย่างหมดเปลือก หลักฐานไทยแน่นปึก ทหารไทยยิ้มร่า รอจังหวะนี้มานาน กองทัพบกยืนยันมีหลักฐานเด็ดอยู่ในมือเพียบ ทั้งภาพถ่าย ทั้งคลิปวิดีโอที่มัดตัวเขมรแน่นหนาว่าละเมิดกฎมรดกโลกอย่างร้ายแรง การเอาโบราณสถานมาเป็นโล่บังหน้าเพื่อทำสงคราม มันคือพฤติกรรมที่ยอมรับไม่ได้ ไทยเตรียมงัดหลักฐานฟาดหน้าเขมรกลางวงยูเนสโก ให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่า ใครกันแน่ที่เป็นผู้ร้ายทำลายสมบัติโลก โอกาสทองของไทย พลิกวิกฤตเป็นโอกาส นักวิชาการชี้ช่อง นี่คือจังหวะที่ไทยจะได้เปรียบสุดๆ ต้องเร่งเครื่องทางการทูต ยื่นเรื่องถอดถอนปราสาทพระวิหารออกจากมรดกโลก หรือริบสิทธิ์การดูแลคืนมา เพราะเขมรพิสูจน์แล้วว่าไม่มีปัญญาดูแล แถมยังเอาไปใช้ในทางที่ผิด อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป ต้องเอาให้เขมรกระอักเลือด และสูญเสียความชอบธรรมในสายตาชาวโลกอย่างราบคาบ
ทีนี้ฟังความคิดเห็นชาวเน็ตกันนะครับ ว่าคนส่วนใหญ่เขาคิดเห็นกันยังไงครับ คอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่า ปัญหาคือเขมรเดินเกมเร็วขนาดนี้ แล้วพี่ไทยเอาหลักฐานส่งให้ยูเนสโกหรือยัง เพราะเอาแต่เงียบถึงเสียพระวิหาร ไม่เคยจำเลย หน่วยงานของไทย น่าไล่ออกให้หมด เปลืองภาษี คอมเมนต์ถัดไปเขาบอกว่า วันมาตรวจให้ขึ้นทางหน้าผาฝั่งเขมรนะ อย่ามาขึ้นฝั่งไทยล่ะ ง่าวตาย ตัดสินให้เป็นของเขมร ทั้งที่ทางขึ้นอยู่ฝั่งไทย คนต่อไปคอมเมนต์ว่า ข้อมูลมีครบ ขาดอย่างเดียว ความรวดเร็ว ช้าอืดอาด รออะไรอยู่หลา เจ้าหน้าที่ไทย หัดใส่ใจ เห็นใจทหารกล้าหน่อยนะ ที่ทหารอุตส่าห์เสียสละ ทวงคืนแผ่นดินอย่างสุดกำลัง คอมเมนต์นี้มาแบบสวนกลับ จะต้องทำให้เขมรหน้าแหกอีกรอบ เขาบอกว่า รัฐบาลควรเก็บหลักฐานและเงียบๆไว้ อย่าให้เขาเห็นก่อน และให้แจงหลักฐานตลบหลัง ไม่ให้มันได้ทันตั้งตัว เหมือนที่เคยทำมาทุกครั้งทำให้เราได้เปรียบทุกด้านเหมือนตอนนี้ คอมเมนต์นี้เม้นต่อทันทีครับ เขาบอกว่า หน่วยงานด้านนี้ต้องผนึกกำลังทุกหน่วยงาน เอาข้อมูลทุกด้าน ส่งยูเนสโก ขอเรียกร้องด้วยครับ ท่านรอเก้าก็คงเสียพระทัย เราควรเรียกร้องเอาคืนให้คนไทยทั้งแผ่นดินครับ คอมเมนต์ถัดไปเขาบอกว่า ไทยก็ต้องเตรียมแผนสำรอง กรณียูเนสโกไม่เชื่อไทยด้วยนะ คอมเมนต์นี้มาเดือดมากเขาบอกว่า ดีมาก มันโง่ไม่มีความรู้ ฟ้องยูเนสโกคิดว่าไทยต้องถูกประณาม แต่มันไม่รู้ว่ามันดัดแปลงเป็นฐานโบราณสถาน โบราณสถานก็จะหมดสิทธิ์เป็นมรดกโลกทันที กลายเป็นว่าเขมรมันฟ้องเพื่อให้ตัวเองเสียหายซะเอง สะใจโก๋จริง ๆ คนต่อไปเม้นทันทีเขาบอกว่า รอเหมือนมันเคลียร์เสร็จก่อน แล้วค่อยมา องค์กรกาก เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเน็ต เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ EP นี้มีข่าวมาเล่าอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้ในใจท่านผู้ชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแว่นดำด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ